สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางเล่นทั้งวันของวันจันทร์เนาะ ว่าจะไม่ลงนะคะ กลัว FC เอาค้อนทุบหัวนะคะ <laughs> ไปทะเลถลายมาก็เลย โอ๊ย ขี้คร้านแท้เนาะ ว่าซั่น กลัวแม่ๆ เอาค้อนทุบหัวนะคะ ก็เลย เอ๊ะ ลงให้ก่อนนิดนึงนะคะ เอาดูกันเป็นแนวทางไปนะคะ เผื่อหมาน เผื่อเฮง เผื่อปังกันเนาะ ขอให้ปังกันนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางนะคะ มาดูคำเตือนของทางช่องก่อนเนาะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ ขอบคุณค่ะ พี่เมียเป็นเสือไม่อยากล่าเหยื่อ เอา นี่นะคะ ทุกคนก็มาดูกันนะคะ ดาวปกก็ขออภัยเลยนะคะ หลุดยับเยินนะคะ หลุดยับเยินนะคะ เข้าแค่ตัวเด่นนะคะ โอ้ ข่อยกะอัด 5 ซะบักเต็มที่คือกันค่ะ ดับแนวนะคะ ดับแนวค่ะทุกคน 5 5 ดับแนวนะคะ มันดีดเนาะ มันดีดนะคะทุกคน น่าเสียดายเบิ้ลมากเลย ว้าย อัด 5 ซะเต็มที่ ม่องเท่งค่ะ ม่องเท่ง โอ้ มาสามสี่เด้งเลย ใครไปสามสี่เด้งเลยนะคะทุกคน เจ้าแม่ก็บ่รอด เจ้าแม่ตาย 3 วันติดนะคะ โอ้ ตารางนะคะ เข้าแตกสามตัวนะคะ ลาวเอกเมื่อเช้านี้ดีใจด้วยนะคะ กับทุกท่านนะคะ แต่ว่าไอ้นี่ก็ไม่ปังเท่าไหร่นะคะ ไอ้นี่เนาะ แอดไปเก็บสถิติวันอาทิตย์มานะคะ เก็บสถิติย้อนหลังให้ FC นะคะ เป็นตัวประกบนะคะ 890 ขึ้นมากกว่านะคะ 890 แต่ถ้าวันเสาร์นะปังอยู่เนาะ แสดงว่าวันอาทิตย์ใช้ด้วยกันเกือบจะไม่ได้นะคะ สูตรนี้ แต่ถ้าตัววินก็พอได้อยู่ไหมคะ แอดเก็บแค่นี้แหละค่ะ คร่าวๆ ไปลองเก็บดูนะคะ ลองเก็บสถิติดูว่ามันเข้าไหม อะไรยังไงไหมนะคะ วันอาทิตย์พอจะไปได้ไหมนะคะทุกคน มาเบิ่งให้ FC เนาะ ไปบ่ได้ก็คือเก่าค่ะ พักผ่อนเนาะ พักผ่อนนะคะทุกคน หลายอันหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ แอดก็เมื่อยบาดนี่ หาเรื่องทะเลถลายค่ะทุกคน หาเรื่องอู้นะคะทุกคน หาเรื่องอู้กับ FC เนาะ อันนี้ก็ว่าจะพักสักหน่อยนะคะ อ่ะ ก็ลงนี่แหละค่ะทุกคน เอาไปพินิจพิจารณาวิเคราะห์กันดูเด้อ แอดก็ว่าอยู่นะคะ ทำไมเลขชุดมันมีเยอะจังนะคะ แอดให้ 20 คู่ เลขชุดทุกคนก็บ่ทักข่อยเนาะ <laughs> ไม่มีใครทักแอดเลยนะคะ 20 คู่ แอดก็ว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ เอ๊ะ ปกติมันมีสี่บรรทัด นับไปนับมา ตอนแรกก็นับได้ 16 ตาลายนะคะทุกคน เอ้า ปกติเลขชุดให้ 16 ชุดไม่ใช่เหรอ ทำไมวันนี้มันเยอะจังวะ ก็เลยไม่ได้สน เมื่อกี้ก็ลองนับใหม่นะคะ ก็ยังได้ 16 ได้ เบิ่งแอดนับเลขค่ะ นับยังไงก็ไม่รู้นะคะ ได้ 16 ทุกคน นับไปนับมา นับใหม่อีกรอบได้ 20 บาท เออ อันนี้ถูกต้อง โอ้โห ไม่มีใครทักท้วงเลยนะคะทุกคนอย่าลืมมาลุ้นเลขธูปกันนะคะ วันจันทร์เนาะแอดจะจุดเช้าวันจันทร์นะคะสำหรับเลขธูปท่านที่ถามมาเนาะเช้าวันจันทร์สายๆหน่อยค่ะสายๆหน่อยก็จะลงไม่เกิน 11 โมงนะคะ ไม่เกิน 11 โมงประมาณนี้นะคะ กว่าจะได้ฤกษ์ได้ยามตื่นนะคะ ทุกคนเร่งบ่ได้ FC บอกให้ฝันอยู่ค่ะ บอกให้ฝันอยู่นะคะ มาดูสีลาวเช้ากันนะคะ สีลาวเช้าของเรานะคะ ให้ไปที่ 1 2 3 นะคะ 16 17 18 26 27 28 36 37 38 172 68 93 นะคะ 172 69 83 นะคะ 123 128 173 178 นะคะ 623 628 673 แล้วก็ 678 ค่ะทุกคนเอาไปพินิจเอาไปพิจารณาเอาไปวิเคราะห์กันดูนะคะ อันนี้เป็นแนวทางลาวเช้านะคะ เป็นแนวทางสีลาวเช้าของวันจันทร์นะคะ ทุกคนวันจันทร์ค่ะ วันจันทร์ของเรานะคะนี่พินิจพิจารณาวิเคราะห์ดูค่ะ ชอบจัดขัดผ่านนะคะ ทุกแนวทางค่ะ มีเข้ามีหลุดเลยนะคะ ทุกแนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะก็ในตารางก็ตามนี้เลยนะคะ หรือจะวินเอาก็ได้แอดก็กลับหัวเน้นให้นะคะ พวกนี้เป็นตัวเน้นของแอดนะคะแอดชอบค่ะอะไรที่มี6มี9เนี่ยแอดจะชอบเน้นให้ทุกคนจะสังเกตเห็นนะคะ จะสังเกตเห็นทำไมแอดจะชอบเน้นตัวนี้เพราะว่าเป็นความชอบส่วนตัวนะคะ ชอบส่วนตัวแล้วมันก็มาดิ เซนด้วยสูตรด้วยนะคะ เซนด้วยสูตรด้วยนะคะ อันนี้มันเป็นความชอบค่ะทุกคน ถ้าเห็นอย่างนี้คือตัวเน้นของแอดนะคะ เป็นตัวเน้นของแอดค่ะทุกคน อาจจะเข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะคะ ไอ้69เจ้าที่เจ้าทางผลักมือยังไม่มาเลยบอกค่ะ69 69เจ้าที่เจ้าทางผลักมือยังไม่มาเลยนะคะ ทุกคน เด่น678นะคะ วันจันทร์ตัวหนังสือแอดทำไมเหลือตัวแค่นี้ก็ไม่รู้นะคะ ทุกคน เด่น678นะคะ วันจันทร์นะคะ67 68 69 77 78 79 87 88 89จะติ๊ก8ไอจะติ๊ก7 77แล้วก็88นะคะ จะติ๊ก77แล้วก็88ทุกคน ดันมาติ๊ก67นะคะ ดันมาติ๊ก67จะบอกทุกคนบอกว่าจับเบิ้ลได้2คู่นะคะ ตามสูตรแอดจับเบิ้ลได้2คู่นะคะ แต่ว่าหวยจะมาไหมแอดไม่รู้นะคะ ทุกคนเอาลองดูเด้อวันจันทร์นี้แอดจับเบิ้ลได้2คู่นะคะ มาดูเลขชุดนะคะ6981702นะคะ6981702 678 679 66 688 689นะคะ778 779 788 789นะคะ วันจันทร์นะคะกันเบิ้ลกันหามนะคะ อันนี้คือ0นะคะ67 68 69 60 77 78 79 70 88 89 80 81 99 66 90 91นะคะ โอ้ไม่มี61นะคะ มีตัวไหนเอา61เข้าไปแทนได้ไหมนี่ไม่ได้เลยนะคะ นอกจากจะเพิ่มไปนะคะทำไมแอดจับได้อย่างนี้ก็ไม่รู้นะคะ ว่ากันไปตามสูตรตามแนวทางเลยนะคะแอดขอให้เป็นแนวทางที่ดีขอให้มาขอให้เฮงขอให้ปังนะคะ น่ารักกันทุกท่าน หรือว่าท่านไหนนะคะที่อยากจะแบบว่ารับชมรับฟังแนวทางก่อนใครนะคะ ก็สมัครสมาชิก YouTube ได้นะคะ แต่ว่าแอดก็ปล่อยปกตินะคะ ก็ปล่อยธรรมดา แต่อาจจะมีแบบว่าแนวทางที่ค้างไว้นะคะ ก็คือรอแบบว่าเสาร์อาทิตย์ปล่อยอะไรเงี้ย เพราะว่าแนวทางหวยไทยนะคะ แอดจะทำไว้ก่อนเลยนะคะ อันไหนที่คิดว่าเป็นตัวตัดงบประหยัดงบให้ FC นะคะ อย่างเช่นเลขดับ หกคู่ล่างไม่มาด้วยกันนะคะ แล้วก็อะไรอีกอะ พวกนี้แอดจะทำไว้ก่อนนะคะ ทำไว้ให้ FC หลังหวยออกจะทำค้างๆไว้นะคะ ถึงอาทิตย์ไหนก็ค่อยปล่อยนะคะทุกคน ถึงวันเสาร์วันอาทิตย์เนาะ ส่วนมากวันเสาร์วันอาทิตย์แอดจะปล่อยเลขหวยไทยนะคะ ลายตาเมาเลข FC บอก โอ้ย FC บอกว่าไม่ได้เข้ามาแค่ไม่กี่ชั่วโมงนะคะ คลิปเต็มอยู่บาดนี้สิเบิ่งแนวใดเนาะแอดว่าซั่น เอาเบิ่งเอาค่ะ <laughs> ข้อยถ่าเลขฝันเจ้าอยู่นี่ว่าซั่น FC ก็ให้แต่แอดฝันเด้ค่ะ แอดก็บ่ฝัน เฮ้ย ไม่ฝันอะไรเลยนะคะ แอดจำหยังก็บ่ได้ โอ้ย ฝันมันก็อาจจะฝันแหละค่ะ แต่แอดจำไม่ได้ทุกคน จำไม่ได้ก็แสดงว่าไม่ออก มันไม่ใช่ฝันแบบเป็นจริงเป็นจังค่ะ วันหนึ่งฝันพันเหตุการณ์ประมาณนั้นนะคะ แอดว่า มันก็ฝันโพด ให้ข้อยฝัน ข้อยก็ฝันกระดักกระดอโพด มันฝันโพดเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อน ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปังนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ